สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้วันนี้วันศุกร์พี่น้องวันศุกร์วันศุกร์ทั้งวันเลย ไม่อากาศดีมากครับ ฝนตกเมื่อคืน โซนบุรีรัมย์หรือว่าทั่วประเทศนะ พายุเข้าเอา <laughs> ทักทายครับทักทาย ทักทายน้องต้นไทยเจริญครับ ขุดสระขั้นเทพเลย เปิดบ่อประมาณโอ้ ประมาณไร่ครึ่งครับ สุดยอดเลย ฝนตกก็ทำให้ อากาศดีแล้วก็ไม่มีฝุ่นครับ ดูบ่อน้องดูบ่อครับเปิด ฝีมือจัด เดี๋ยว ดูหลายๆมุมพี่น้อง กำลังเปิดได้ ประมาณเม็ดครึ่งครับแล้วฝั่งนู้นน้ำออกเลย นี่ครับเดี๋ยวจะสูบน้ำแล้วก็ขุดครับ ขุดให้ได้ลึกนะ โอ้ หกพัน เจ็ดร้อยชั่วโมงครับ ป๋าติโท แกะป้ายแดงมา หกพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงครับ ยังไม่เคยขยับน็อตหรือว่าบูทสลักนะครับ กับ kobelco sk หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด เออ เมื่อคืนที่ ดูครับความชื้น เดี๋ยวหญ้าก็จะงอก แล้วก็จะมี แย่ไข่มดแดงน้อง มดแดงจะวางไข่นะ จะวางไข่ช่วงนี้แหละ เอ้ยจะออกไข่แม่ว่าวางไข่ไปได้ นี่ครับ สนใจโซนประโคนชัยจัดให้ครับ คนชัยบ้านกรวดหรือว่าโซนบุรีรัมย์ครับนะนี่ ถนนแต่งละ ลึกครับลึกได้ละเดี๋ยวสูบน้ำออกก็ ขุด โอ้ดินนี่ เป็นพันเที่ยวครับได้บอ เจ้าของได้บอครับเพื่อจะ ทำนานะครับ แล้วก็เลี้ยงปลา สูบน้ำ เวลาข้าวแห้งครับไม่มีน้ำเราก็เสริมน้ำเข้าไป เอา สี่ เจ เจ เค ห้า วี ตัวเดินคายาบ้าครับนะ แล้วก็ ถ้าเป็นซีเรียลสูงๆก็จะเป็นแนปโก้ครับ แนปโก้ <laughs> เนปโก้กับคายาบ้าใช้อยู่น่าจะใช้อยู่สองตัวนะ ถ้าเป็นจะเป็นสองร้อยนะพี่น้องแต่นี่ร้อยสี่ก็จะเป็นเนปโก้ตัวนี้ครับนะ เค ห้า วี สี่ เจ เจ ก็แปดสิบเก้าพลังม้าครับ เออ ร็อกกี้มาแล้ว จะติดกระบะหน่อยครับนะจะติดกระบะหน่อย แอล ซี ครับ ไบแท็กเจ็ดสิบโรลเลอร์เจ็ดแคเรียสอง เทียบเท่าสองร้อยนะช่วงล่างนี่ความยาว น่าจะแกะมา น่าจะสี่ปีแล้วนี่ อ๋อ ขับเองนักเลงพอครับ โอ้ ผมที่ประมาณ สี่ห้าไร่ของพี่น้อง ดินค่อนข้างจะดำมาดินสวยมากครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบัตรเบ็ด บักเก็ตของเขา ถ้าตักอยู่ที่เก้าสิบบาท หรืออาจจะร้อยหนึ่งประมาณนี้แปดสิบถึงร้อยครับนะ นี่เล่นตั้งแต่ปีใหม่มาน่าจะ โอ้เป็นหมื่นเที่ยวแล้วนะ หมื่นกว่าเที่ยวแล้วมั้งครับนะ นี่มีนาเนาะเดือนมีนา สี่สิบสองอ่าสิบสี่สิบสี่ตันกับสองร้อยกิโลกรัมนะครับ น้ำหนักปฏิบัติการ เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉกสำหรับบูมอาร์มนะครับ โอ้ โอ้อีสุเดกาครับ ร้อยเก้าห้า โอ้แกมีไม้ เอาไว้แซะๆครับนะ ช่วงล่างยังเต็มอยู่ เมื่อคืนโดนฝนก็จะ <laughs> มี เปื้อนบ้างครับนะ โอ้สระนี่ ประมาณ เกือบสองไร่นะพี่น้อง เดี๋ยวตอนเสร็จจะมารีวิวให้ดูอีกว่าสวยขนาดไหน วิ่งเทไปกลับนี่ประมาณ ไปสองโลมาสองโลได้ครับ โอ้ เจอดินเหนียวเข้าไปนี่ อ๋อ รู้สึกไฟท้ายจะหายไปดวงหนึ่งนะวิบวับวิบวับ สายหลอดจะขาด อึ๊บ ดูอีกมุมหนึ่งครับ เป็นรถที่มีความเร็วสูงแล้วก็มีความประหยัดครับ อะไรหาง่าย โอ้ เราต้อง วันน่าจะวันละหมื่นนะพี่น้องสำหรับคันนี้ ซีรีส์ห้าร้อยตั้งรับครับอู่สวนศักดิ์ เจอกับร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด โอ้โห ไม่เกิน ชั่วโมงหนึ่งฝนน่าจะตกครับ อันต้องรีบรีวิวครับ แล้วก็ ถ้าฝนมาก็รีบออกจากทุ่งนาพี่น้องถ้าตกหนักนี่ออกไม่ได้นะ ดีครับดี ดูข่าวก็ตกกรุงเทพก็ตกนะ ถือว่าตกทั่วไทยเลย พายุเข้าวันที่เจ็ดเนาะเจ็ดแปด อ๋อ ดินจะมีดินดำแล้วก็มีลูกรังนิดๆครับ น่าจะปลูกทุเรียนขึ้นพี่น้องเนี่ย โอ้ยยอมครับ ต้นไทยเจริญดูแลรถดีมาก ผมรีวิวตั้งแต่ป้ายแดงครับนะจนปัจจุบันนี่ หกพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง ชั่วโมงก็บินสูงอ้าว นี่งานเที่ยวแล้วนะ กระดึบกระดึบไปครับไม่รีบไม่ร้อน ขับเองนักเลงพอครับพ่อขับรถดำ ลูกชายขับรถขุด ขับร้อยสี่นี่ <laughs> ยังขาดผู้สาวดูอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ยังขาดผู้สาวครับนะ ขุดสระให้ฟรีน้องขุดสระให้ฟรีนะครับ ถือว่า เราขอดิน เอาออกไปครับนะ แล้วก็ขุดให้ฟรี คุณก็จะได้สระเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งครับ นี่ครับ ขุดบ่อยังไม่เสร็จนะแต่ว่าแต่ง slope นี่ครับ โอ้ จัดระเบียบอย่างดีเมื่อคืนฝนก็ ตกทำให้น้ำเยอะครับเดี๋ยวสูบน้ำออกลุยต่อ อ่ะ สนใจอริยะจัดให้ครับ ร้อยสี่สิบ หรือว่าเจ็ดตันครึ่งหรือว่า เอส เอ็ม หรือว่า วาย เอส สิบห้า Mark สิบ หรือว่า สามจุดห้า ตันครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ